เอ้ย วันนี้เบื่อเบื่อว่ะเล่นอะไรดีวะเนี่ยเอ้ย น้องมีเกมอะไรแนะนำไหม
เกมผีไหม
เกมชื่ออะไรน้อง
Home Alone Experience
Home Alone
น่าเล่นอยู่นะ
ใช่เหรอเกมนี้หรือเปล่า
อืม ใช่
มันกลับมาแล้วประสบการณ์สยองขวัญคนเดียวที่บ้านเฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไหน
โอ้ยพี่ไม่ค่อยกลัวผีด้วยดิ ก็มาแค่นั้นเข้าเกมน้อง
ได้ดิ
เข้าเกมเลยแค่นั้นเจอกันในเกมเอ้ยเนี่ยเหรอวะเกมผีที่เขาว่าน่ากลัว เฮ้ย อะไรเนี่ยมีสี่ chapter เลยเหรอ เฮ้ยเอาด
ใช่
ี อันนี้เรามาลัดมา chapter 3เลยเหรอเนี่ยโอ้ของจริงว่ะ แล้วอย่าง
คือเราเก่งเกินไง
จริงน้อง อ้าวยาคนนี้เขาเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอยาคนนี้ไปก่อน โอ้ย นี่มันที่ไหนกันแล้วเนี่ย น้องเอ้ย อะไรอ่ะ
เออ
คืออะไรอ่ะ
emergency อะไรวะ
The serial killer who was caught leaving
อ๋อ
ฆาตกรต่อเนื่องที่ถูกจับไว้กำลัง
forest has escaped from jail.
ออกจากป่าได้
This man was last seen heading for a local neighborhood.
หลบหนีจากเรือนจำ ชายคนนี้ถูกเห็นครั้งสุดท้ายที่
If you see anything suspicious, report it immediately.
มุ่งหน้าไปยังละแวกใกล้เคียงถ้าคุณเห็นอะไรน่าสงสัยรายงานทันที อ้าว
สวัสดีครับ
อ้าว
อุ้ย
บ้านกู ไอ้นาย โอ could be in อะไรวะเนี่ยเขาอยู่ในละแวกใกล้เคียงของเราในตอนนี้น้อง เราต้องเช็คให้ชัวร์
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
แล้วอยู่บ้านคนเดียว The house has become
เอ้ยอะไรเนี่ย
ควรทำความสะอาดเราต้องทำความสะอาดอะน้องมันบอกเราอะ
จริงเหรอ
ใช่รับไม้กวาด และของทำความสะอาดจุดประสงค์ไว้จุดสกว่า โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ตกใจ โอ้โห
ไปแล้วเหรอ
โอ้โห พี่ยังไม่ไปพี่กำลังไป โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ กด E เหรอ
เราคืออยู่นอกบ้านด้วยไง
จริงว้ายเสียงดังไปน้อง ใครมันสร้างที่เก็บของไว้นอกบ้านวะ
จริง
เฮ้ยเอาไม้กวาดก่อน พี่เอาไม้กวาดมาแล้ว พี่ฉายไปหาพี่ฉาย ตาฝาด
ไป
ไปน้อง
ฮะตาฝาดอะไร
พี่เหมือนเห็นคนไงพี่ตาฝาด โอ้ตึกก็เยอะเนาะมึงทำไมเลือกบ้านกูวะ เดี๋ยวพี่ทำความสะอาด
นี่ทำความสะอาด
โอเคแล้วก็ ทำความสะอาดเลย
มีจุดนั้นด้วยอ่ะ
นี่ไงหมดแล้ว
เอ้ยหายละ
อะไรอ่ะ ฉันควรจะเข้านอนปะ เอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฆาตกรต่อเนื่องลอยนวล ฆาตกรลอยนวลแต่มึงนอน เหรอวะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันให้
เขาให้ทำอะไรอะ
เอาขยะไปทิ้ง โอ้ my god มึ
เอาขยะไปทิ้งตอนดึก
งไม่ทิ้งตอนเช้าวะ น้องๆ โอ้โห โอ้โหตกใจไอ้นี่มันก็นอกบ้านทำไมต้อง โอ้ย กูเป็นแม่กูจะไม่ด่าสักคำ เฮ้ยต้องไล่เก็บทุกอันเลยอ้าวติดอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร อ๋อไม่เป็นไรน้อง
อืม
ตำรวจอาจจะเจอเขาแล้วน้องเรา อย่าไปกลัวเฮ้ย
<chuckles> หนูเอง
แล้วก็เหลืออีกถุงหนึ่ง ขยันซะอีกขยันอะไรตอนกลางคืนวะ งงประตูก็ไม่ล็อกโอ้โห ถ้าโผล่มาทีก็คือตายห่าเลย
จริง
หมดแล้วนะเอ้ย โยนขยะ โยนขยะในถังขยะ
โอ้ย
เจอไหมเนี่ย มาดิ ยังไม่มีนะน้องๆโอ้โหถังขยะไฟฉายก็เลย ชั่วโมงนี้
หนูดูหลังให้ไง
จะไปน้อง
จังหวะนี้
ทิ้งก่อน
เฮีย
เฮ้ยเหี้ยโหยสัตว์โอ้พี่ไม่ค่อยกลัวผีด้วยดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยสะดุ้งเลย บอกว่าเราเหนื่อยแล้วไป เราไปนอนกันดีกว่าเออเหนื่อยจังเลยอ่ะเก็บขยะนิดเดียวเองเหนื่อยอะไรวะ เสียงอะไรวะ วิทยุเหรอ โอ้ย
โทรศัพท์อะ
มึงจะโทรมาทำเฮียอะไรเนี่ยมีใครโทรมา
สมันคอลลิ่ง
พ่อ
อ่า
จ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย กระโดดขึ้นโต๊ะเลยรับโทรศัพท์ก่อน
แล้วยัง
รับแล้ว
I can see.
ฉันเห็นคุณตรงไหนจ๊ะคนสวย
อุ้ย
โม้หรือเปล่า วีดิส ใครอ่ะคุณคือใครคะ คุณควรระวังมากขึ้นในครั้งต่อไปในการออกไปข้างนอกเพราะฉันจะไล่ต่อคุณ
You didn't even lock the door.
เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คุณไม่ล็อกประตู
อุ้ย
กูก็งงทำไมตัวละครไม่ล็อกประตูมันโง่เปล่าวะ
จริง เอาไงเดีย
สวัสดีครับ ล็อกไปแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว ดูหลังเรายัง
อุ้ย
นั่นน่าจะเป็น ตลกอะไร เฮ้ยมึงอยู่บ้านสองคนเนี่ยตลกไหม ฉันควรปิดหน้าต่างด้วยไม้กระดานไอ้กระดาน
หน้าต่างอยู่ไหนอะ
หน้าต่างอยู่ไหนวะ อ๋อนี่หน้าต่าง
นี่เหรอ
น่าจะมีไม้กระดาน ข้างบน เราต้องไปเก็บตรงไหนอีกกันเนี่ย อ๋อไปข้างบนเหรอเราต้องไปเหมือนต้องเก็บข้างบนนะน้อง
โอเค
นี่ไม้นี่ไม้นี่ เก็บได้ไหม เอาได้อันเดียวอ๋อชนพี่
เอามันหล่นเหรอ
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
ทำไม
น้องให้ชนพี่ เนี่ยมาดิก็มาก็อยากจะรู้จะเข้ายังไงแค่นั้นแหละ อ่ะแล้วก็แปะหมดแล้วนะครับผมแม่ อะไรอ่ะ
หมดละ
มีชีวิตเพื่อกินเหรอ ดิชชัวดิชูดคลิป ในเวลานอนโอ้โหนอนลงเหรอวะ อาจจะง่วงไง ชั่วโมงนี้ง่วงแล้ว
<laughs>
เตียงไหนเนี่ย โอ้ ไอ้แม่เย็ด
เอาเอาละ
ตกใจมีบางอย่างน่ากลัวแฝงอยู่ในความมืดมันไม่ใช่อย่างที่เห็น นั่น อะไรจ๊ะ เนี่ยมองดูจากริมเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เหมือนว่าบอร์ดจะถือขึ้นกันแล้ว อุ้ย เสียงอะไร
อุ้ย
ทุกอย่างดูดีอะไรน้อง
มาดูนี่ดิ
อะไร
มันคืออะไรอะ
โทรศัพท์เมื่อคืนคงเป็นโทรศัพท์ตลกแน่ๆอ่ะอันนี้ไม่ใช่น้อง
เอา
มีใครอยู่ข้างนอกไหม มันคือ killer น้อง พี่ว่าแน่นอน
อุ้ยกำลัง
ฟิลไร ไม่ได้กินอะไรมา 2-3 วันแล้วเอาดีๆหลังจากที่
กระหาย
พิซซ่า สั่งพิซซ่า โอ้โหหิวขึ้นมาซะอีก
ทุกพาย
จากสกปรกในห้องครัวเริ่มซ้อนกันแล้วฉันควรล้างมัน อาจารย์จากอะไรแล้วโอ้ โห
โหเรากินเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ
หิวไง เราไม่ได้ล้างจานมา4 วันนะน้อง
ทำไมเราไม่ล้างวันเว้นวันไปเลยวะเอ้ยวันต่อวัน
นั่นดิ จริง ขี้เกียจไง จังหวะนี้พี่ว่ามันมาแล้ว
อุ้ยแต่เราล็อกไว้หมดแล้วนะ
แล้วเราก็ทำความสะอาดใช่ไหม
จะมาได้ไง
อ๋อดีขึ้นมากถูกต้อง อุ้ยมีเดย์ด้วย โลคลาสสิกนั่น ฉันต้องกินอะไรบางอย่างนะไม่ช้ากินอะไรอ่ะอยากกินอะไร
อ้าว อะไรก็ได้
พิซซ่าฟังดูดี โทรสั่งเลยคราวนี้ ตา ไหลมา พิซซ่าควรจะถึงเร็ววันนี้น้อง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ข้างนอกโคตรมืดเลย
เฮ้ย
คนขับอุ้ย
ไฟดับ โอ้โห
อ้าว
คุยถอกแล้ว ไฟดับครับผม วิเศษพลังงานหอคอยอยู่ข้างหลัง หลังไหน โอ้โหแค่ไฟดับโอ้ย มันเอากูแน่ โอ้ยสัตว์เสียงดังไปน้อง
ทำไมเราไม่อยู่ในบ้านไปเลยวะเรา ไปงั้นหนุนนำเอง
เฮ้ย เออ
โหแล้วไกลซะด้วยไง
ไกลยังอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกอุ้ย ตกใจ พี่ดูหลัง พี่ดูหน้า โอ้โหเสียงเพลงมาแล้วจังอะ
นี่ไกลมากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อ้าวสวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม
สวัสดีครับ
วันนี้มีสมาชิกใหม่เข้ามา แหมอยากเข้าชมรมเราแล้วสิ
โหเสาไฟเลยนี่ว่ะ
น้องซ่อมไปเดี๋ยวพี่ดูให้น้อง พี่ขนลุกนิดหน่อย อยู่ไหนจ๊ะ เอ้ยมันก็เข้าบ้านเราดีเราไม่ได้ล็อกอะ เอาแล้วคนไทย
อุ้ยแล้วมันจะเดินไวขนาดนั้นนะ
พี่ว่าใช่พี่ว่ามันไปเข้าบ้านเราแล้วเพราะมันอยู่ในบ้านเรา โอ้ยตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยควยเอ้ย สัตว์ชาติหมา
กลับบ้านกันเถอะ
ไปกลับ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย เดินตามทาง
นี่ไงเดินใช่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  ระวังหลังด้วยน้อง พี่เปิดไฟฉายอยู่ มันน่ามีอะไรหรอก
เดินกลับหลังเลย
มันน่ามีอะไรหรอกแถวเนี้ย คนไทยใจดี นี่บ้านคนไทย โอ้ยโรงแรมตั้งเยอะมึงจะมาบ้านกูทำไม เฮ้ย ในนี้มีคนไหม โอเคไม่มีนะ
เอ้ยไม่กล้าเข้าบ้านแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย เหมือนนอกบ้านจะไอ้นี่ก่อนจะบ้านแล้วเนี่ย มันเอาเราแน่น้อง
ตรวจสอบก่อน หาก่อน
เราต้องรอพิซซ่าเฮ้ยเราไม่เอาไม้ไอ้นี่หรอโอ้ย เรารอพิซซ่าก่อนเฮ้ย พิซซ่าโทรมาน้อง This phone again เอ้ย the phone รับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดู
สวัสดีจ้านี่ใครครับเนี่ย
This is Blocks Place Pizza.
นี่คือพิซซ่าบ็อกพิลิส เสียงคุณ
I'm calling because I can't seem to find your house.
เสียง เสียง แปลกๆนะพิซซ่า
เฮ้ยไม่ต้องโทรมาไม่อยากกินแล้วอ่ะ
Could you please come outside so I can find it?
เฮ้ย ไม่ค่อยหิวแล้วครับตอนนี้ ไม่กินได้ไหมอ่ะ เฮ้ยพอ ผมไม่หิวแล้ว พี่
I'm parked at the end of the block.
อืมจริงหรือเปล่า โอ้ยต้องออกไปเอาเหรอพี่อ๋อโอเคพี่มา ดีแล้วพี่ ผมขนลุก
โอ้
เราต้องเอาไม้ออกก่อน
โอ้โหแล้วจะทำทำไมเนี่ยเอาไม้ปิดประตู
สวัสดีครับอ้าวท่านสมาชิกรถมารถมารถกำลังมาเราต้องรอ
หรอไม่ใช่เราต้องเดินไปหรอ
เอ้า มันบอกเดี๋ยวมันมาไม่ใช่เหรอ หรือเราต้องเดินไปเอาเดินไปก็ได้ แล้วพี่เป็นเฮียอะไรไม่เดินมาครับพี่ รถมึงติดหรือว่าอะไร
บ้านเรานี่ใหญ่เนาะที่ดินเยอะจังเลย
ใช่ ล้อมรอบด้วยตึกอะ ของจริงจัด เฮ้ยเชี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยแม่เย็ดเฮ้ยเฮ้ยน้องวิ่ง
ไม่รู้
ไปจำบึดน้องกลับบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเสียงใกล้
วิ่งอยู่
เสียงใกล้ยังเสียงใกล้จังไอ้เต้าไอ้เต้าน่ารักไอ้เต้าน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยอย่ากัดฉันนะ เข้ามาเร็วโอ้ย โอ้ย
เอาไม้มาปิดอีกได้ไหม <laughs> หนูไม่อยากออกไปแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ถูกต้อง นี่คือถูกต้องที่สุดมึงต้องอยู่ข้างใน ไอ้หน้าเหี้ย
เอาไม้มาปิด
เราต้องเอาไม้ปิดแล้วน้อง พี่ไม่ไหวแล้วพี่ขนลุกไปหมดแล้ว
หนู หนูไม่ไหวจริง
พี่ปิดแล้วน้องครบแล้ว
ไม่กินแล้วพี่ทรงพิซซ่า ใครจะกินก็กินเถอะ
พิซซ่าหน้า
<laughs>
เฮ้ย โอ้ย
อ๋อ
กูตกใจหมด หน้าหี โอ้ย
ทำอะไรต่อ
ให้ทำอะไรจ๊ะ ตรวจสอบบ้านอีกครั้ง
โอ้โห
มันมาแล้ว ผีหลอกวิญญาณร้อนเหี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ย
อยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก
โอ้ย
แต่ว่าเราล็อกบ้านดีนะ
จะหายแวบ
เขาไม่มาหรอก
จริงน้อง ตรวจสอบบ้านตรวจสอบอะไรตรวจสอบแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว final day นี่หว่า
Final Night น้อง
เออนั่น
ข่าวเฮ้ยดูข่าวดูข่าวดูข่าวน้อง พี่อยากดูข่าว
ทีวีอยู่ไหนอะ
ทีวีอยู่นี่ ไหนอะ จับได้หรือยังฆาตกรอะ
นั่นทีวีเหรอ
อยู่ข้างบ้านฉันไอ้ทีวีไม่ติดอะ ก็ดูอยู่เนี่ยดูทีวี
Watch
มีหรือเปล่านะ ดูทีวีโอเคมาละ
มีไง
The serial killer will be breaking into the house very soon.
ฆาตกรต่อ เนื่องบุกเข้าไปในบ้านเร็วๆนี้ คฤหาสน์ที่จะซ่อนทันที
Find a place to hide immediately.
ค้นหาสถานที่ซ่อน ชิบหายแล้วน้อง น้องมานี่น้องมาข้างใน มาซ่อนตัวกับพี่น้อง เข้ามาเข้ามา เข้าได้ปะ
ไม่ได้
หาเลยหาเลยหาที่ใหม่
อุ้ยได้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  อือ
เหยียบหัวพี่ไว้เหยียบหัวพี่ไว้ <coughs> เราต้องรอดแค่นั้นแหละ เฮ้ย เอ้าตาย
เอ้า
โอ้โหไอ้นาย